รายการกันเลยดีกว่านะคะเกาะติดการลงทุนในทองคำกันกับคุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
ช่วงนี้ทองยังนิ่งๆอยู่เหมือนเดิมไหมคะดูเหมือนจะยังไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่เลย
ใช่ค่ะ ยังคง sideway ออกข้างออกข้างนะคะ ต้านใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญก็ยังเหนียวค่ะ ย่อลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ก็มีแรงซื้อกลับมานะคะทำให้ทองคำนะขณะนี้เคลื่อนไหวอยู่ราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ดูเหมือนว่ายังไม่เลือกข้างชัดเจนนะคุณแววจะขึ้นต่อก็ได้ หรือจะปรับฐานต่อก็ได้นะคะ เบื้องต้นเนี่ยนักทุนระยะสั้นอาจจะเก็งกำไรในกรอบนี้ได้ก็คือกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แนวต้านแนวทำกำไรระยะสั้นก็จะอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ นี่คือกรอบเก็งกำไรสั้นๆนะคะ โดยรวมถ้า break out กรอบด้านใดด้านหนึ่ง in case ว่าถ้าหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ทองก็จะมีแนวรับถัดไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ กลับกันถ้าดีดตัวขึ้นทะลุผ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า เมื่อไหร่ เท่ากับว่าทองคำจะมีโอกาสดีดตัวขึ้นต่อ ขึ้นไปมีโอกาสทดสอบมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญค่ะคุณแพรว คาดว่าทองคำยังรอข่าวใหม่ๆค่ะ
ค่ะ
อย่างตัวเลขเงินเฟ้อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยังไม่แรงพอนะคะ
ค่ะ
ที่ทำให้ทองคำผ่านแนวรับหรือแนวต้านสำคัญ เชื่อได้ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยแหละค่ะ เรื่องของตัวเลขในตลาดแรงงานอาจจะเป็น point สำคัญที่นักลงทุนกำลังรอดูอยู่ค่ะ
อืมแสดงว่าวันนี้ถ้าถามถึงไฮไลท์หรือปัจจัยที่ต้องดูก็คือตัวเลขแรงงานของสหรัฐถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเนี่ยจะเริ่มออกจริงๆตั้งแต่วันวันพุธนะคะ จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก
ค่ะ
เอ ดี พี แต่ไฮไลท์คือวันศุกร์ของเรา ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอัตราการว่างงานรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงแรงงานจากกระทรวงแรงงานสหรัฐ น่าจะเป็นคีย์หลักสำคัญสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะมีการประเมินเบื้องต้นไหมคะคุณเบนว่าตัวเลขรอบนี้จะออกมาอย่างไรบ้างจะลบจะบวกยังไงคะ
มีการประเมินเอาไว้นะคะว่ารอบนี้ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร น่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดแสน ตำแหน่งนะคะ ดีขึ้นจากเดือนก่อนหน้าซึ่งอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะคะโดยการอัตราการว่างงานนะคะ รอบนี้คาดว่าน่าจะลดลงจากเดือนก่อนหน้าเหลือประมาณ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือได้ว่าเป็นการคาดการณ์ว่าตัวเลขจะดีขึ้นกว่าเดือนก่อนหน้านะคะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะนักลงทุนก็ต้องมาดูว่าตัวเลขจริงที่ออกมาเทียบกับตัวเลขคาดการณ์ออกมาดีกว่าคาดหรือว่าแย่กว่าคาดค่ะคุณแพรวถ้าหากว่าตัวเลขตลาดแรงงานดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้นะคะ
ค่ะ
น่าจะทำให้นักลงทุนเริ่มกลับมาวิตกอีกว่าเฟดน่าจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยเร่งลด คิว อี จะเป็นปัจจัยกดทองกลับกันถ้าหากว่าตัวเลขที่ออกมาจริงไม่ดีอย่างที่คาดนะคะ จะทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มคลายความวิตกค่ะ ก็มองว่าเฟดก็คงรอดูก่อนนะคะ ไม่เร่งรีบในการทำอะไรจะเป็นปัจจัยหนุนทองได้ค่ะคุณแพรว
อืมแบบนี้คำแนะนำหรือว่ากลยุทธ์ที่ น่าจะเหมาะกับสถานการณ์ที่สุดเนี่ยทางคุณเบนแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
เล่นสั้นนะคะ ในกรอบ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ยู เอส ดี อาร์ ค่ะ เข้าซื้อถ้าหากว่าทองหลุดทองลงมา test หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ stop loss ที่ หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง ดีดขึ้นไปทดสอบ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า ไม่ผ่าน ให้ขายทำกำไรออกไปค่ะ ยกเว้นว่ามีแรงซื้อดันจนทองคำทะลุผ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าห้า ตรงจุดนี้ค่ะ จะเปิด upside ให้ทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ ซึ่งประเมินแนวต้านถัดไปอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ยู เอส ดี อาร์ เลยค่ะคุณแพรว เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเล่นสั้นได้นะคะ
ค่ะ
ซื้อ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ stop loss หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง นะคะ
อืม
ดีขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อย ขาย ถือต่อถ้าหากทองคำผ่าน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญค่ะ แล้วก็สุดท้ายต้องบริหารหน้าตักดีๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทองคำมีความผันผวนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ผันผวนไม่แพ้ทองคำคือค่าเงินบาทค่ะคุณแพรวคือใคืรที่รอซื้อเนี่ยอาจจะอาจจะเรียกได้ว่าผิดหวังนิดหน่อยนะคะ
อ ม
เพราะว่าค่าเงินบาทเช้านี้ก็มีการเปิดตลาดด้วยการอ่อนค่ามาอีก เพราะฉะนั้นจะเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนราคาทองคำในประเทศให้เรียกได้ว่าถ้าทองโลกปรับตัวลงทองไทยก็ลงน้อยกว่าทองคำในในตลาดโลกนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ราคาไทยก็จะถือได้ว่ายังคงทรงตัวในระดับสูงเหนือ สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ
โอเคค่ะได้เลยค่ะคุณเบนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบางครั้งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมในวันที่ตลาดดูจะแบบว่านิ่งๆเงียบๆเนี่ยก็เป็นวันที่หลายๆคนรู้สึกว่าเอ๊ะอยากได้คำแนะนำมากๆเลยนะว่าเอ่อมันจะไปยังไงต่อข้อมูลที่ต้องรู้ปัจจัยที่อาจจะเกิดขึ้นกลยุทธ์ที่เหมาะสมเพราะว่าในวันที่นิ่งๆไซด์เวย์ไม่เลือกข้างเนี่ยค่ะเป็นภาวะที่มันน่าอึดอัดเพราะว่ามันไม่รู้จะไปทางไหนนะคะซึ่งในมุมของทองคำเองในช่วงนี้ก็เป็นสภาวะที่เขายังไซด์เวย์ออกด้านข้างอยู่ยังไม่เลือกเลยว่าสุดท้ายควรจะขึ้นหรือควรจะลงนะคะแต่มันก็สามารถที่จะ trading ก็คือเราก็ทำกำไรได้เพราะกรอบการเคลื่อนไหวค่อนข้างชัดแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะคะคุณผู้ชม stop loss หากหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ trading ตามกรอบนี้ไปก่อนรอการประกาศตัวเลขภาคแรงงาน Non Farm Payroll ของสหรัฐในวันศุกร์นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแล้วก็ช่วงนี้ใครจะซื้อขายทองคำก็ต้องดูค่าเงินบาทประกอบด้วยเพราะว่าก็ผันผวนเช่นเดียวกันแล้วก็บาทก็อ่อนค่าด้วยนะคะในช่วงนี้ทิ้งท้ายมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับคนที่สนใจค่ะการลงทุนในทองคำ YLG เขาจัดโปรโมชั่นเข้าใจว่าน่าจะสิ้นสุด สามสิบ มิถุนายนนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับ การวางเงินประกันถูกลงครึ่งหนึ่งจากปกติต้องวางแสนหนึ่งตอนนี้เหลือ ห้าหมื่น บาทสามารถซื้อขายทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แล้วก็ เก้าสิบหกจุดห้า ได้ยังไงใครสนใจก็ลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับทาง YLG ค่ะ